พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่อง ธรรมสามประการ ภิกษุทั้งหลาย ในชาติที่แล้วมาแต่อดีตสถาคตได้เจริญเมตตาภาวนา ตลอดเจ็ดปี จึงไม่เคยมาบังเกิดในโลกมนุษย์นี้ ตลอดเจ็ดสังวัตกัปและวิวัตกัป ในระหว่างกาลอันเป็นสังวัตกัปนั้น เราได้บังเกิดในอาภัสสรพรหม ในระหว่างกาลอันเป็นวิวัตกัปนั้น เราก็ได้อยู่พรหมวิมานอันว่างเปล่าแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ในกัปนั้น เราได้เคยเป็นพรหม ได้เคยเป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครครอบงำได้ เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ภิกษุทั้งหลาย เราได้เคยเป็นสักกะ ผู้เป็นจอมเทวดา นับได้สามสิบหกครั้ง เราได้เคยเป็นราชาจักรพรรดิ ผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้น จดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด เป็นผู้ชนะแล้วอย่างดี มีชนบทอันบริบูรณ์ ประกอบด้วยแก้วเกียรติประการ นับด้วยร้อยร้อยครั้ง ทำไมจะต้องกล่าว ถึงความเป็นราชาตามธรรมดาด้วย ภิกษุทั้งหลาย ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมอะไรของเราหนอ ที่ทำให้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ ในครั้งนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ผลวิบากแห่งกรรมสามอย่างนั้นแล ที่ทำให้เรามีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ วิบากแห่งกรรมสามอย่างในครั้งนั้น คือ ผลวิบากแห่งการให้ทาน แห่งธรรมะ การบีบบังคับใจ แห่งสัญญมรรค การสำรวมระวังดังนี้